มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิณฑ์และเอกพันธ์เผยความจริง สรพงษ์ไม่ได้เป็นมะเร็งสมองนะคะ หลังจากมีข่าวเปิดเผยถึงอาการป่วยของอดีตพระเอกในตำนาน สรพงษ์ ชาตรีว่าได้เข้ารับการรักษาตัวจากโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้รับกำลังใจเป็นอย่างดีจากทางครอบครัว ล่าสุดนะคะ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และก็เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั้นได้อัปเดตอาการป่วยล่าสุดของพระเอกดัง หลังจากเพิ่งเดินทางไปเยี่ยมนะคะ บอกว่าเมื่อสักห้าปีที่แล้ว พี่เอกเป็นมะเร็งปอด มีการเจาะปอดเอาไปตรวจรักษาตามอาการมาตลอด จนแข็งแรงดีทำงานได้ปกติ จนปีที่แล้วเมื่อช่วงเดือนมีนาคม ที่อาการกลับมาอีกครั้งทราบข่าว เพราะว่าภรรยาของพี่เอกโทรมาบอกว่าไม่สบาย โดยลักษณะช่วงนั้นก็คือผอมลงไม่ค่อยแข็งแรง เป็นมะเร็งปอดกลับมากำเริบ แล้วก็มีเชื้อกระจายตามร่างกาย ซึ่งตอนนี้ก็จะปีแล้วอาการก็ทรงๆ แล้วก็ดีขึ้น แต่เข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะว่าไปทานกล้วยน้ำว้า ที่มีคนเอามาฝาก จังหวะกลืนจะดื่มน้ำลงไปด้วย กล้วยก็เลยเข้าไปในหลอดลม ตอนนั้นเข้าห้องฉุกเฉินจนอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เมื่อเช้าเข้าไปเยี่ยมหน้าตาสดใสมาก เอาเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้ว ส่วนประเด็นข่าวมะเร็งสมองนั้นทั้งคู่ ก็บอกว่าไม่ใช่เลย เป็นเพียงข่าวลือที่ออกมาเท่านั้นเอง คือถ้าไม่สำลักอาหาร ก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ตามปกติ สามารถเดินพูดได้เช่นเคย อยากให้แฟนๆไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่ามะเร็งที่สมองไม่มี มีเพียงกระจายไปที่อื่นนิดหน่อย ยังสามารถรักษาตามอาการได้ คิดว่าอีกประมาณ สองถึงสาม วัน ก็จะกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านจะไปอัปเดตสดๆ ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสรพงษ์ ชาตรีนะคะ ขอให้หายโดยเร็วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ